สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่
ยูฮูสวัสดีค่ะ
สี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกเป็นสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบไผ่นะคะจะมาพูดกับ
สองสองสิบสองเป็นยี่
วันนี้ใบไผ่นะคะจะมาพูดกับหัวข้อนะคะว่าใครที่อยากจะผอมนะแต่กลัวโยโย่ใช่ไหมคะเราไผ่จะให้คำตอบทุกอย่างเลยนะคะว่าสินค้าของแม่ใบไผ่นะคะกินแล้วโยโย่ไหมนะคะคุณต้องเข้าใจกระบวนการโยโย่ของร่างกายก่อนนะคะว่าถ้าวันนี้คุณลดคุณลดนะแบบถูกวิธีนะคะโดยการที่คุณเอาฟังดีๆนะคะโดยการที่คุณเอาไขมันออกโปรเตโปรตีนแทนที่คุณจะไม่โยโย่แต่ถ้าคุณลดผิดวิธีนะคะคุณจะเอาไขมันออก ถูกต้องไหมไอ้ข้อคุณลดวิธีนะคะ คุณจะเอาโปรตีนน้ำออกแล้วคุณไม่ได้เอาไขมันออกอันเนี้ยจะทำให้โยโย่ เพราะว่ามันไม่มีเตาขนาดใหญ่โปรตีนเนี้ยคือถ้าคุณกินถึงนะมันจะเป็นเตาขนาดใหญ่ในการช่วยให้เราเผาผลาญคุณกินอะไรนะคุณจะอ้วนยากใครที่อ้วนง่ายแสดงว่าโปรตีนน้อยเออบอกสูตรเลยนะคะใครอ้วนง่ายแสดงว่าโปรตีนน้อยถ้าคุณอยากจะให้ ถ้าคุณอยากจะให้ กินอะไรนิดอะไรหน่อยอ้วนยากคุณต้องเพิ่มโปรตีนเข้าไปเพราะโปรตีนคือเตาขนาดใหญ่ในการช่วยในการเผาผลาญถ้าคุณไม่อยากโยโย่นะคะคุณต้องกินโดยการไล่ไขมันเขาเรียกว่า มันมีสูตรในการกินนะแบบไล่ไขมันก็ได้ถ้าทุกคนแบบว่าเฮ้ยไม่อยากมีสูตรในการกินในการไล่ไขมันไผ่ก็แนะนำจะเป็นตัวนี้ กับตัวนี้เออเนาะวันนี้นะคะไผ่ก็จะให้ชมคลิปวิดีโอนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่ นะคะคนที่จะมาพูดเนี่ยค่ะ หัวหน้าเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมเลยนะคะเพราะว่าทีมนักวิจัยกลุ่มนี้เขาคิดค้นแล้วค่ะว่าทำยังไงให้คนที่ อยากลดลดอยากลดน้ำหนักอะอยากลดหุ่นอะ แต่ขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็ไม่อยากอดกินวันนี้นะคะนักวิจัยอะค่ะแล้วก็หัวหน้านักวิจัยเขาก็ได้คิดสูตรคิดค้นมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไผ่จะลองให้ฟังคลิปวิดีโออันนี้นะคะว่า อ่าลองดูในมุมมองของผู้ผลิตนะคะผู้ที่ดูแล สารสกัดตรงนี้นะคะเขามีความคิดว่ายังไงนะคะมีความคิดเห็นว่าไงเดี๋ยวไผ่ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตปิดกล้องตัวเองนะเดี๋ยวไผ่จะให้ดูนักวิจัยนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่หลายคนก็ยังมีคำถามในใจที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เช่น จะเห็นผลจริงหรือเปล่า จะปลอดภัยไหม เป็นโรคต่างๆทานได้ไหม จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า ด้วยความที่เป็นเภสัชกรบวกกับประสบการณ์ทำงานมากว่า สิบ ปี ทั้งด้านการตลาดและด้านการวิจัยและพัฒนา น้ำหวานได้คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพและความงาม อยู่เบื้องหลังสินค้าแบรนด์ดังๆมากมาย ตลอดจนการดูแลผู้บริโภคจำนวนมหาศาล จนมีความรู้ความเข้าใจว่าผู้คนต้องการอะไร มีปัญหาสุขภาพอะไรที่เขาต้องการให้ผลิตภัณฑ์มาตอบโจทย์ ด้วยผลลัพธ์ของสินค้าจึงเกิดการซื้อซ้ำจนทำให้ธุรกิจเกิดการเติบโต และอยู่ในตลาดอย่างยาวนานต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากสูตรที่ดีที่น้ำหวานมั่นใจ และการเลือกใช้สารสกัดนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลระดับโลก ซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากมาย สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ ผู้ผลิตที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณที่ดี เหมือนเราจะทำอาหารดีๆสักจาน คัดสรรวัตถุดิบจากทุกมุมโลก ใช้ผักออร์แกนิก ใช้เนื้อสัตว์ปลอดสาร แต่หากครัวที่ใช้ปรุงอาหารไม่ได้มาตรฐาน หรือเชฟที่ทำอาหารไม่มีสุขลักษณะ อาหารที่เราได้จากครัวนี้ก็จะไร้ซึ่งคุณภาพไปเลย วันนี้เรามั่นใจได้เลยค่ะ เมื่อผู้ผลิตของเราคือบริษัท ดี โอ ดี Biotech จำกัดมหาชน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญจากประสบการณ์ในการผลิตสินค้ามาแล้วหลายร้อยตราสินค้า ได้รับการรับรองคุณภาพจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ว่ามีคุณภาพปลอดภัยตามมาตรฐานสากล มุ่งเน้นนวัตกรรมทันสมัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ควบคุมการผลิตภายใต้ระบบ Clean Room ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับการผลิตยา ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ยังมี จี เอ็ม พี Codex เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน จากสถาบัน Intertek และผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาล เรายังมีห้องแลบที่ใช้ค้นคว้าและวิจัย มีโรงงานสกัดสารสำคัญจากพืชสมุนไพร ที่ลงทุนสร้างมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อมุ่งสร้างชื่อเสียงผลิตภัณฑ์ไทย ให้โด่งดังไปไกลในระดับสากล ทุกๆผลิตภัณฑ์ก่อนออกสู่ตลาด เรามีการทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง ทั้งในด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย น้ำหวานกล้าพูดอย่างมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของ Ultima Life มีความถึงพร้อมด้วยองค์ประกอบทุกด้าน เพื่อตอบโจทย์ทุกคนที่รักสุขภาพค่ะ
Ultima Life ที่สุดของนวัตกรรม นำเทรนด์สุขภาพเพื่อชีวิตที่ดีกว่า
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับมุมมองนะคะของอ่า หัวหน้าทีมนักวิจัยนะคะ วันนี้นะคะไผ่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะก่อนที่ไผ่จะตัดสินใจ หรือไผ่จะกินอะไรเข้าไปในร่างกายไผ่นะคะ ถามว่าไผ่รักร่างกายไผ่ไหมไผ่ก็รักถูกต้องไหมคะแต่การที่ไผ่จะตัดสินใจได้อะไผ่ก็ต้องขึ้นไปดูแล้วศึกษาดูว่าสินค้าที่ไผ่จะกินเนี่ยสามารถทำการตลาดได้ไหมแล้วสามารถปลอดภัยจริงไหมในการที่ไผ่กำลังจะส่งต่อ วันนี้นะคะไผ่บอกพี่ๆทุกคนเลยนะคะไผ่ก็เป็นคนหนึ่งที่บอกแล้วเนาะว่ารักร่างกาย และไผ่ก็มีลูก ถ้าไผ่ไม่เลือกและคัดสรรสิ่งดีๆมามอบให้นะคะไผ่ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงอะคือไผ่กำลังจะพูดว่า ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงอะไผ่ก็คนเนี้ยก็ไม่กิน ถ้ารู้นิสัยไผ่นะลองไปดูเลยว่าไผ่จะไม่ได้จับสินค้าแบบมั่วๆอะไรนะคะไผ่ต้องขึ้นไปดูแล้วก็ขึ้นไปเรียนรู้ว่าสินค้าที่ไผ่กินอยู่เนี่ยให้ผลและปลอดภัยจริงไหมเนาะประมาณนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมีน้ำหนักตัวนะคะ เปลี่ยนไปอยากจะมีหุ่นที่เปลี่ยนไปชาตินี้นะ ชาตินี้นะ ถ้าชาติหน้าไผ่ไม่แนะนำนะคะ ไผ่ขอแนะนำสูตรชาตินี้นะคะ ใครตั้งที่ต้องการผอมชาตินี้นะคะ แม่ใบไผ่จะแนะนำสูตร ถ้าใครผอมชาติหน้านะแม่ใบไผ่ bye bye เด้อจ้า เจอกันใหม่นะคะกับคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามแม่ใบไผ่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ